คำทำนายดวงปีเกิดในสามนักษัตรสำหรับดวงชะตาที่เกิดในปีชวด ปีฉลู และปีขาล ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ พบกับคำทำนายดวงปีเกิด หรือว่าปีนักษัตร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ จะเป็นการทำนายในภาพรวมทั่วไป พยากรณ์ด้านการเงิน การงาน โชคลาภ และเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันในเดือนนี้ เราไปเริ่มต้นดูคำพยากรณ์กันเลยครับ ดวงชะตาในคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นต้องบอกเรื่องดีๆกันก่อนเลยครับ ว่าตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน ดวงการเงินจะพลิกฟื้น กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง นั่นก็หมายความว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมามากขึ้น หยิบจับทำอะไรก็เป็นได้เงินได้ทองมากขึ้น ทำมาค้าขายจะเริ่มคึกคัก มีกำไร มียอดขายเพิ่มมากขึ้น เตรียมตัวรับเงินรับทรัพย์กันได้เลยครับ จังหวะดีๆแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะว่าดวงชะตาโดยรวมได้มาถึงจุดพลิกฟื้น จากที่ดวงตกมานาน ก็จะกลับมาฟื้นตัวดีขึ้น เป็นจุดพลิกชะตาที่จะส่งผลในชีวิตความเป็นอยู่ในด้านต่างๆ ดีขึ้นตามไปด้วย ทั้งทางด้านการเงิน การงาน ครอบครัว ความรัก จะปรับตัวไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากที่กำลังจะเกิดขึ้น นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายน หรือหลังสงกรานต์ปีนี้ครับ บางดวงชะตาที่มีพื้นดวงดีหน่อย ก็อาจจะดีไปจนถึงกลางปีเลยทีเดียว โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนเมษายน หรือว่าช่วงสงกรานต์ จะเป็นช่วงที่ดวงพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ระยะนี้เงินทองจะมีเข้ามาไม่ขาด ใช้จ่ายได้คล่องตัวดีมาก มีเงินเหลือกินเหลือใช้ และยังมีเงินก้อนใหญ่ที่มีโอกาสจะเข้ามาในระยะนี้ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงยังมีดวงที่เด่นขึ้นมาอีกดวง คือดวงทางด้านโชคลาภที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงการเงินอีกแรง นั่นก็หมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้โชคมากขึ้น มีลาภก้อนใหญ่ มีเงินมีทองเพิ่มขึ้น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ได้ผลกำไร ผลตอบแทนอย่างชื่นใจ หายเหนื่อยครับ รวมถึงทางด้านเสี่ยงโชคด้วย ที่จะได้อานิสงส์ในด้านโชคลาภที่ดีเด่นไปด้วย ระยะนี้ดวงเสี่ยงโชคดีเด่น ใครเสี่ยงโชคช่วงนี้จะมีโอกาสถูกหวยถูกรางวัลสูงทีเดียวครับ ถ้าดูทางด้านภาพรวมดวงทั่วไป นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตจะเริ่มคลี่คลายลง เรื่องหนักๆ ปัญหารุมเร้า จะเริ่มหมดไปด้วยตัวมันเอง จะมีทางออกทางแก้ไข ให้ผ่านไปได้ด้วยดี รวมถึงอาจจะมีคนมาช่วยเหลือ มาอุปถัมภ์ มาช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ให้จบลงด้วยดี เรื่องความเครียด ความทุกข์ กังวลใจต่างๆ ก็จะเริ่มหมดไป กลับมามีความสุขสมหวังมากขึ้น สิ่งใดที่เคยหวังแล้วผิดหวังไม่เป็นดังใจ ก็จะเริ่มเปลี่ยนมามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดหวังสิ่งใดก็สมหวัง ศัตรูหมู่มารหรือว่าสิ่งชั่วร้าย ก็จะเริ่มจางหายหมดไปจากชีวิต รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บด้วย ที่จะทุเลาเบาบาง สุขภาพดีขึ้น ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ และยิ่งระยะนี้ ดวงเริ่มฟื้นตัวจากร้ายกลายเป็นดี ระยะนี้ก็แนะนำครับ ให้ทุกท่านหมั่นทำบุญทำทาน ไปทำบุญใหญ่สักครั้ง ในช่วงที่ดวงฟื้นตัว เพราะจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวง เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิต อย่าได้มาก้ำกลาย ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขออโหสิกรรมให้กัน อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกต่อไป จากนี้ก็ขอให้หมดเวรหมดกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ขอให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดนักษัตรไหน วันใด หรือว่าราศีอะไร แต่ถ้าดวงตกชีวิตตกต่ำย่ำแย่ ตอนนี้ก็ขอแนะนำครับ ยิ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ยิ่งต้องทำบุญทำทานมากขึ้น เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว จะช่วยเปิดดวงรับสิ่งดีๆ ต่อไปจากนี้ครับ ส่วนเรื่องดวงการงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงจะมีเกณฑ์ต้องเดินทางเคลื่อนที่อยู่บ่อยๆ อาจจะได้เดินทางอยู่ตลอดครับ ทั้งใกล้และไกล แต่เดินทางบ่อยๆ คุณก็มักจะเจอเรื่องดีๆ หรือว่าเดินทางเมื่อใด ก็มักจะมีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆตามมาไม่มากก็น้อยครับ เพราะการเคลื่อนที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้แช่อยู่กับที่ จะเป็นสิ่งที่ดีกับดวงชะตาของคุณ มันจะช่วยขับเคลื่อนพลังงานดีๆ หมุนเวียนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภ เงินทอง โอกาส ชื่อเสียง สิ่งดีๆต่างๆ จะหมุนวนเข้ามาหาคุณง่ายขึ้น รวมถึงการทำอะไรใหม่ๆด้วย ที่ไม่ได้ทำอะไรแบบซ้ำๆ จำเจแบบเดิมๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ในช่วงระยะนี้ ให้คุณลองหาโอกาสทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง ก็ไม่แน่ว่าคุณอาจจะฟลุก มีโชคแบบไม่คาดฝันก็เป็นได้ครับ และสิ่งที่อยากฝากเตือนระยะนี้ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้คนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ยิ่งถ้าคุณได้พบปะผู้คนมากขึ้น ก็จะมีทั้งที่คุยกันได้ และคนที่ไม่ชอบหน้าเราก็มีครับ ซึ่งมันจะมีทั้งคนที่ถูกชะตากัน และคนที่ไม่ชอบหน้ากัน เดือนนี้ก็จะได้เจอกันทั้งสองแบบครับ ก็ต้องวางแผนรับมือให้ดีๆ เพราะคนที่ไม่ค่อยถูกชะตากัน อาจจะมาขัดขวางบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณทำอะไรยากขึ้น เป็นปัญหาขึ้น ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ในระยะนี้ และด้านสุขภาพ ระยะนี้สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้น ใครที่มีปัญหาเจ็บป่วยไม่สบาย โดยเฉพาะปีที่ผ่านมา อาจจะมีเรื่องปัญหาสุขภาพรุมเร้าอยู่ตลอด เครียดกังวล เรื่องสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ นับจากเดือนนี้ สุขภาพจะค่อยๆกลับมาแข็งแรงขึ้น โรคภัยไข้เจ็บถ้ามีก็จะทุเลาเบาบาง กลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมถึงสุขภาพใจด้วยเช่นกันครับ ที่จะมีความสุขทางใจมากขึ้น ชีวิตมีความหวัง มีคนมาให้กำลังใจมากมาย เป็นเพราะว่าดวงดีขึ้น สุขภาพก็จะดีตามไปด้วยเช่นกันครับ ทิ้งท้ายมีเคล็ดลับเสริมดวงดีๆมาฝากกันครับ ระยะนี้ดวงมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย แต่เดินทางก็จะมีโชคด้วย ถ้าหากคุณได้ไปผ่านวัดวาอาราม ก็ลองแวะไปกราบไหว้ขอพร พระประธานองค์ใหญ่ๆ ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งดีๆ อาจจะทำบุญร่วมด้วยก็ได้ครับ จะช่วยส่งเสริมให้มีโชคมีลาภดีขึ้น และการเดินทางก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่พบเจอกับอันตรายใดๆ ก็แนะนำครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นในระยะนี้ครับ ดวงชะตาในคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้เป็นอีกเดือนที่ดวงมีเกณฑ์ได้เคลื่อนที่เดินทางอยู่เป็นประจำ เพราะต้องมีเรื่องให้ไปติดต่อธุระต่างๆอยู่ตลอด อาจจะมีคนมาขอไหว้วาน ให้เป็นธุระให้ หรือไปติดต่อธุระส่วนตัวเรื่องงาน เป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกคึกคักกระฉับกระเฉง มีพลังในการทำงาน ทำกิจการต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างรวดเร็ว เดือนนี้การทำงานต่างๆ จึงเป็นไปอย่างก้าวหน้าขึ้น งานด้านต่างๆ มีความคืบหน้าพอสมควร เดือนนี้ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำงานอย่างจริงจังขึ้น หลังจากที่เดือนมกราคมที่ผ่านมา อาจจะยังไม่เข้าที่ลงตัวสักเท่าไหร่ เพราะมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน หรือเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ ก็ยังไม่นิ่งเท่าที่ควรครับ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ แต่พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ ทุกๆอย่างก็จะกลับมาเข้าที่ หลายอย่างเริ่มจะลงตัวในทุกๆด้านครับ ต่อจากนี้สิ่งต่างๆ ก็จะเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มองเห็นเส้นทางที่ชัดเจน บางคนอาจจะรู้แล้วว่าต้องการอะไร เส้นทางไหน อย่างหลายคนตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพการงานเยอะพอสมควร บางคนก็เปลี่ยนไปแบบไม่เหลืออาชีพเดิมอยู่ อย่างเช่นบางคนลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจ มาทำอาชีพอิสระ นายหน้าตัวแทน หรือทำงานด้านออนไลน์ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตทีเดียว ที่ดูจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนงานเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ไปจากเดิมอีกด้วย หลายคนอาจจะไม่ต้องตื่นเช้า รีบเดินทางไปทำงานอีก เพราะว่าเป็นนายตัวเอง บริหารจัดการเวลาเองได้ กลับกันก็มีหลายดวงชะตาที่เลิกทำธุรกิจแล้วหันมาสมัครงานใหม่ ก็เป็นจุดเปลี่ยนชะตาเช่นกัน แต่ไม่ว่าใครจะเลือกเส้นทางไหน เดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่ แต่ว่ามาเดือนนี้ก็เริ่มจะเข้าที่ดีขึ้น และเริ่มเดินหน้าได้ชัดเจน ก็ขอเอาใจช่วยสำหรับคนที่เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองกันต่อครับ เดือนนี้เรื่องรายจ่ายหนักๆไม่ค่อยมีแล้ว ก็สบายใจหายห่วงกันได้เปลาะหนึ่งครับ เงินทองที่เข้ามา ก็จะมีเหลือใช้จ่ายได้มากขึ้น ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ การเงินจะไม่ค่อยติดขัด มีปัญหามากนักในเดือนนี้ แถมยังจะมีรายได้เข้ามาจากหลายทางอีกด้วย ซึ่งใครขยันทำงานหลายๆงานพร้อมกัน อย่างบางคนเลิกงานแล้วไปรับจ็อบต่อ ซึ่งขยันแบบนี้ก็รับรองว่าไม่อดตายครับ แถมยังจะมีเงินเหลือเฟือมาใช้จ่ายตามที่ต้องการได้มากขึ้นด้วย ดวงการเงินในระยะนี้จัดไว้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ และจะดีต่อเนื่องไปจนถึงสงกรานต์เลยทีเดียว ก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงินเรื่องทองมากนักครับ เพราะยังไงแล้ว ดวงทางด้านนี้ของคุณก็ยังเข้าเกณฑ์ที่ดี ไม่ได้ตกต่ำย่ำแย่อะไรมากนัก และจะค่อยๆดีขึ้นไปจนถึงช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงเดือนเมษายนครับ หรืออาจจะดีต่อเนื่องไปจนถึงกลางปีเลยทีเดียวก็ว่าได้ สำหรับบางดวงชะตาที่มีพื้นดวงดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็อาจจะได้ลุ้นไปถึงกลางปีครับ เงินทองก็จะเข้ามาดีแบบนี้ตลอด ทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง ลงทุนทำธุรกิจก็เห็นความก้าวหน้า ถึงแม้เริ่มต้นอาจจะยังไม่ชัดเจนในด้านรายได้กำไรหรือว่าผลตอบแทน แต่ว่าในระยะยาวจะเห็นผลดีขึ้น เพราะการลงทุนช่วงนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรครับ จะใจลอยไม่ได้ อีกเรื่องที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ คือตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เรื่อยไปจนถึงหลังเมษายนของปีนี้ ดวงโชคลาภเด่นมากที่สุดครับ เป็นช่วงที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ก็เรียกว่าระยะนี้โชคจะเข้าข้าง ทำอะไรก็โชคดี หยิบจับทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง และเป็นระยะที่เงินทองจะไหลมาเทมาจากทุกที่ทุกทาง จากแหล่งต่างๆ ที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ อาจจะได้ผลตอบแทนกลับมาเกินความคาดหมายทีเดียวครับ รวมถึงดวงยังมีโอกาสสูง ในด้านเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง มีดวงถูกหวยถูกรางวัล อาจจะมีโชคใหญ่ให้เห็นกันในเร็ววันนี้ครับ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องเงินเรื่องทอง ก็ใจชื้นขึ้นได้แล้วครับ เพราะอีกไม่ช้า คุณจะโชคดี เลิกเครียด เลิกกังวล แล้วหันมาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แสวงหาเงินทองให้เพิ่มพูนขึ้นดีกว่าครับ เพราะดวงกำลังมา ฟ้าเปิดทาง จังหวะนี้ดีที่สุดแล้วครับ เรื่องที่อยากฝากเตือนระยะนี้ คุณอาจต้องระวังในเรื่องปัญหาครอบครัว ความขัดแย้งภายในบ้าน อาจจะเกิดเรื่องเกิดราว มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคู่ครอง ญาติพี่น้อง บุตรหลานบริวาร ระยะนี้ต้องอาศัยความใจเย็นและมีสติให้มากๆครับ โดยเฉพาะเรื่องคำพูดคำจา การติดต่อสื่อสารกัน บางครั้งอาจจะเผลอ พูดไปแบบไม่คิด พูดไปด้วยอารมณ์ มีปัญหาทะเลาะถกเถียงกัน ก็จึงต้องระวังเรื่องคำพูด ความคิดความเห็น หนักนิดเบาหน่อย ก็อภัยให้กันครับ จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น และทางด้านสุขภาพ เดือนนี้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงกังวลครับ สุขภาพส่วนใหญ่ก็ยังแข็งแรงดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรหนักหนาที่ต้องระวัง แต่สิ่งที่อยากฝากเตือนคือ ทางด้านการเดินทางใช้รถใช้ถนน ระยะนี้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางไว้หน่อยครับ ไม่ต้องเดินทางบ่อยๆ ก็อย่าประมาท ควรมีสติทุกครั้งที่ต้องขับรถไม่ว่าใกล้หรือไกล จะได้ลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ทิ้งท้ายมีเคล็ดลับเสริมดวงดีๆมาฝากกันครับ ระยะนี้ดวงอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย และเดินทางก็จะมีโชคด้วย หากคุณได้ผ่านวัดวาอาราม ก็ลองแวะไปกราบไหว้ขอพร พระประธานองค์ใหญ่ๆ ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งดีๆ คุณอาจจะทำบุญร่วมด้วยก็ได้ครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็จะช่วยส่งเสริมให้มีโชคมีลาภดียิ่งขึ้น และการเดินทางก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่พบเจอกับอันตรายใดๆ ก็แนะนำครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นในระยะนี้ครับ ดวงชะตาในคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นบ่อย คุณมักจะโชคดีและแคล้วคลาดในเรื่องต่างๆอยู่เสมอ เรียกว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็พยากรณ์ได้เลยว่าเดือนนี้ กุศลผลบุญที่คุณได้สั่งสมมา ทั้งปัจจุบันชาติและในอดีตชาติ ผลบุญจะมาช่วยให้คุณพบเจอสิ่งดีๆ อย่างคาดไม่ถึง หากชะตาชีวิตคุณตกอยู่ในอันตราย เจอเหตุการณ์คับขัน คุณก็จะรอดพ้นมาได้ด้วยดี หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ เหตุการณ์เลวร้าย คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย คนที่คิดร้ายมุ่งจะทำลายชีวิต ก็จะทำอะไรไม่ได้ เหมือนมีเกราะคุ้มครอง ป้องกันภัย ชะตาชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขขึ้น ไม่มีสิ่งใดมาแผ่วผ่านได้ และบุญกุศลที่คุณได้ทำมา ก็ยังช่วยหนุนนำในด้านโชคลาภเงินทองแก่คุณอีกด้วย ซึ่งระยะนี้ก็จะส่งผลให้คุณมีเงินมีทองเข้ามามากขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมาจากหลายทาง ทั้งที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ และจากลาภลอยที่อยู่ๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้แบบไม่คาดคิดมาก่อน อย่างเช่นคุณอาจจะถูกหวย ถูกรางวัล ได้เงินก้อน หรือได้ของขวัญของกำนัล สิ่งของต่างๆ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับ ส่วนใครที่ไม่ค่อยได้ทำบุญทำทาน โชคก็อาจจะมาน้อยหน่อยครับ ตามกำลังบุญที่ทำ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดวงดีขึ้น ลำพังอาศัยดวงอย่างเดียวก็คงไม่พอครับ ต้องอาศัยการเสริมดวงร่วมด้วย จึงจะเห็นผลดีขึ้น ซึ่งวิธีการเสริมดวงหลักๆ ให้กับตัวเองก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ หลายคนก็คงเคยทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เพียงแต่ที่มันยังไม่ได้ผล ก็เพราะว่าขาดความสม่ำเสมอนั่นเอง เพราะเรื่องของบุญบารมี มันต้องอาศัยระยะเวลาสั่งสมบุญ อาศัยความสม่ำเสมอต่อเนื่อง จึงจะเห็นผลครับ การที่คุณเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุด ไม่ต่อเนื่อง กำลังบุญมันก็จะเบาบาง ไม่เข้มแข็ง บทเวลาที่คุณโชคร้าย มีเคราะห์เกิดขึ้น ก็ต้องรับเคราะห์ไปเต็มๆ ไม่มีอะไรมาช่วยผ่อนหนักเป็นเบา แต่ถ้าคุณสั่งสมบุญอยู่เสมอ เคราะห์กรรมจากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย และอีกอย่างคือ กรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ บางคนก็มีกรรมเรื่องโรคภัย เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นประจำ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น บางคนก็มีกรรมเรื่องงาน ทำงานที่ไหนก็ไม่ได้นาน เดี๋ยวก็มีศัตรู เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนงาน หรือบางคนมีกรรมเรื่องโชคลาภ เป็นคนที่อับโชค ไม่ค่อยมีโชคเหมือนกับคนอื่น หาเงินหาทองก็ลำบาก กรรมมันก็ต่างกันไปครับ เพราะฉะนั้นก็ควรหันมาเริ่มสะสมบุญกันตั้งแต่ตอนนี้ครับ ซึ่งการทำบุญทำทานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวาย เพียงแค่ตื่นเช้าหน่อย มาทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ ใครมีบุญที่ไหนก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับเขาด้วย ละบาป ละกรรมชั่ว มันทำแต่กรรมดี มีจิตเป็นกุศล ไม่คิดร้ายใคร หลักๆเพียงเท่านี้ ก็เป็นการเสริมดวง เสริมบุญให้กับตัวเองได้ดีมากแล้วครับ ก็ขอฝากไว้ครับ ให้เน้นทำบุญทำทาน เสริมดวงเยอะๆ และชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ ส่วนทางด้านการงาน การเงิน เดือนนี้เกณฑ์ชะตายังอยู่ในระดับที่ดีครับ การงานก็ยังมั่นคงก้าวหน้าดี การเงินก็อยู่ในจุดที่จะมีเงินมีทองเข้ามาอยู่ตลอด มาจากหลากหลายทาง โชคลาภก็ดีเด่นด้วยเช่นกัน เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่จะมีมาให้หมุนใช้จ่ายได้คล่องตัวทีเดียว ส่วนเรื่องการงานก็จะเป็นเดือนของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆครับ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน เปลี่ยนลักษณะการปฏิบัติงานใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้น เป็นช่วงที่จะต้องปรับตัวเรื่องงาน เรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ และใครที่คิดจะเปลี่ยนงาน สมัครงานใหม่ ระยะนี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนงานก็เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่จะได้งานทำโดยเร็ว ไม่ต้องรอนาน รวมถึงคนที่ตกงานด้วย ก็จะได้งานทำในเร็ววันนี้ด้วยเช่นกันครับ มีเรื่องที่อยากฝากเตือนกันในระยะนี้ หากคุณต้องเดินทางไกลๆ ไปต่างจังหวัด ก็ควรต้องวางแผนและเตรียมความพร้อมให้ดีครับ ทั้งเรื่องของเส้นทาง สภาพรถ วันเวลานัดหมาย เพราะต้องบอกว่าการเดินทางระยะนี้ บางขณะอาจจะต้องเจอปัญหาอุปสรรค ไม่ราบรื่น ไม่เป็นดังใจ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมาขัดขวาง มีเหตุไม่คาดฝัน ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยครับ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน ก็พยายามอย่าเดินทางกลางคืนครับ ถ้าไม่จำเป็น เพราะอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ เดือนนี้ก็ต้องฝากเตือนกันอีกเช่นกันครับ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เจ็บป่วยเรื้อรัง รักษาไม่หาย ซึ่งโรคประจำตัวเรื้อรัง ก็อาจจะไม่ใช่โรคที่หนักหนาอะไร เพียงแต่บางครั้งมันก็สร้างความรำคาญให้กับชีวิต ใช้ชีวิตยาก อย่างเช่นโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศ หรือว่าโรคปวดหัว ไมเกรน ระยะนี้อาการต่างๆ อาจจะกำเริบขึ้นได้ ก็ควรต้องหมั่นดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นครับ และเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ กินผักผลไม้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะช่วยได้มากทีเดียวครับ ทิ้งท้ายมีเคล็ดลับเสริมดวงดีๆมาฝากกันครับ ระยะนี้ดวงมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย และการเดินทางก็จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นด้วย ถ้าหากคุณได้ผ่านวัดวาอาราม ก็ลองแวะไปกราบไหว้ขอพร พระประธานองค์ใหญ่ๆในโบสถ์ ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งดีๆ คุณอาจจะทำบุญร่วมด้วยก็ได้ครับ ก็จะช่วยส่งเสริมดวงให้มีโชคมีลาภดียิ่งขึ้น และการเดินทางก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่พบเจอกับอันตรายใดๆ ก็ขอแนะนำครับ สำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ครับ จบคำพยากรณ์ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าชอบคลิปนี้ขอฝากกดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้พยากรณ์และทีมงาน และหากเห็นว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำทำนายดวงปีเกิดในเดือนถัดไป ขอให้ทุกท่านโชคดี สมหวังสมปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ